สวัสดีครับ วันนี้ผมสั่งกางเกงในมา 300 บาท 10 ตัว เห็นเขาบอกว่า 10 ตัว ตัวละ 30 บาทนะครับ นี่รายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์นะครับ ผมสั่งมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแกะให้คุณผู้ชมได้ชมนะ ว่ามันเป็นยังไง ตัวเขาบอกว่าตัวละ 30 บาท ทำไมมันถูกจัง 10 ตัวนี้ก็ 300 บาท กางเกงในสีขาวนะครับ ดูไปพร้อมๆ กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง 10 ตัว เนื้อผ้าก็ดีนะครับ นี่คุณผู้ชมยี่ห้อนี้นะ เนื้อผ้าก็โอเคนะ 10 ตัว ตัวละ 30 บาทนะครับ ดีเลย กางเกงในผู้ชายนะ ผู้หญิงก็มีนะครับ อยู่ในคอมเมนต์นะ อยู่ในใต้คอมเมนต์นะครับ เข้าไปดูเลือกดู มีหลายไซส์ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ น่าสวยดีครับคุณผู้ชม ดูหนาด้วย 10 ตัว กี่ตัวแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ตัวครับ 10 ตัว 300 บาทนะ ตัวละ 30 บาทก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าก็เนื้อผ้าก็ดีไม่ได้แพงมากนะครับ นี่ยี่ห้อนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลย อยู่ในคอมเมนต์นะครับ รายละเอียดกดเข้าไปดูในคอมเมนต์นะ